สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนี่เอง
เพราะเราสร้างบ้านใหม่นะ
ซึ่งวันนี้นะครับพี่เดียอาจจะมีอะไรแปลกไปนะครับ คือปกติพี่เดียก็จะเอ่อ cast เกมในโทรศัพท์ใช่ไหมแต่อันนี้พี่เดียซื้อคอมมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะอวดคุณผู้ชมนะใช่ไหมไม่ได้เจอกันนานเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเข้านะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าเกม Minecraft ใช่ไหมน้องดีม
ใช่
วันนี้เรามาแขกรับเชิญพิเศษไม่พิเศษหรอกครับ แต่เป็นน้องของผมคือน้องดีมใช่ไหม
ใช่
น้องดีมจะเป็นคนเล่นเองเพราะน้องดีมเล่นเซียนแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูพี่เดียเปิดไหมคะ
ผมก็อันนี้ผมบังคับเมื่อกี้ ตอนนี้อันนี้ผมน้องผมถ่ายนะครับ ใช่ไหม
ใช่ดีค่ะเลยครับ
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาแบบสร้างบ้านสองชั้น
สองชั้น โอเค
โอเคค่ะตอนนี้เราก็ถึง
โอเคครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ใน Minecraft เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะบ้านสองชั้น แล้วก็มีรถไฟ
นี่นะครับ มีรถไฟ อันนี้ผมเรียนเรื่อยเปื่อย
ไปดูกันเลย
ผมไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ ก็เลยคิดตั้งชื่อว่าเรื่อยเปื่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งเลย
นี่ค่ะรถไฟ
โอเค
เข้ามาด้านบนก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหกระจกพัง
โอ้ตีมจะทำไมอ่ะ
เข้ามาด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่มีมีพวกนี้ด้วยค่ะอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ
อะไรก็ไม่รู้ค่ะหีบ หีบค่ะหีบ
ขีบ
ดูสิมีแพนด้าด้วยค่ะเห็นไหม
เห็นเห็นไหมครับ
นั่นน่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยค่ะแพนด้า ไม่ลงรถไฟแล้ว
ฮะ
นี่ค่ะเราก็ต่อรถไฟไว้ตรง เราก็ต้องเอาไม้ไผ่ไปให้แพนด้าได้นะคะมีไม้ไผ่นี่ค่ะคือแพนด้าเดี๋ยวรอดูตีดีมตีแพนด้านะคะ เนี่ยคือแพนด้าเนี่ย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 โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูพี่เดียวบังคับกันเลยค่ะ
ว้าว เอาไปบ้านเหรอโอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นอกบ้านนะครับอุ้ย
ต้นไม้ไผ่ต้น ตัด
เดี๋ยว
ตัด
ตัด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 ตาตัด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  ไม่ใช่ละ
พี่เดียพี่เดียเข้าบ้าน ตอนนี้เรากำลังเข้าบ้านนะคะ ใช่ไหมพี่เดีย
ใช่ละใช่ละ
เปิดประตูแล้วก็เข้าว้ายเราเผลอเปิดถีบ
ว้า
อ้า
ว
วไปดูตอนนี้ไปรับรถไฟนะคะ
เลย
นี่รถไฟอยู่ตรงเตียง
อะไร
ยังไม่มืดก็อย่าอย่าเพิ่งขึ้นมานะคะยังไม่มืด
โอ้ยมันปาก
ยังไม่มืดก็อย่าเพิ่งขึ้นมานะคะ
เช็ดเสื้อเลย
ยังไม่มืดอย่าเพิ่งขึ้นมาเพราะว่าเราจะเอาไว้
ไปเลย
แบ
วู
ดอันนี้เร็วมากค่ะ
้ เร็วมากครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อโหมดว่าเลื่อยเปื่อยนะครับไม่ใช่โหมดดิ
แต่แต่จะมีหัว
ชื่อคลิปว่าเลื่อยเปื่อย
หมดทำอะไรก็ตามอย่าลืมเวอร์เลยนะคะ
ติดตาม
รู้จักกันปะหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้จักหรอกมั้งคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมเขาไม่ได้พูดอะไรกันเหรอเนี่ย คุณคุณผู้ชมรู้จักแต่
รถไฟ
YouTube ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้จักคำที่ดิมพูดหรอก
ลืมแนะนำชื่อเลยอะ
เออ ชื่ออะไร
น้องพี่เดก็ชื่อดีนะคะ
เออชื่อดีมครับผมชื่อไอเดียน้องผมชื่อน้องดีมนะครับดอดอเด็กรอเรือสระอีมอม้า
เอ้า
เออ
คนเขาก็สะกดเป็นกันแล้วนี่
เอา
คนขนาดยังสะกดหมั่นเฉวเป็นเลย ไปดูตอนไม่เดี๋ยวมาเขากันเลยค่ะ
อาปากกาอาปากกา
อย่าทุบกระจกนะ
ไม่ทุบหรอก
ว้าว
เย
ว้้ายตกใจค่ะเดี๋ยวมาดูตาดี
เย้เย้
เดี๋ยวมาดูตาดีมาเขากันเลย
เย้
สะกดก็สะกดหมั่นเฉวเป็นเลยอ่ะ
มันเถอะคืออะไร
วาง
ที่มันจะแบบเป็นแป้งอย่างเดียวใช่ไหมมันเถอะ
แล้วก็ หมั่นเฉวกับขี้
เออ
อุจจาขี้ก็ได้ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ตกดิน
คุณผู้ชมกินข้าวอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้กินค่ะ กิน นี่ นี่ทุกคนมีเรื่องหนึ่งฮามากเลยอะ
ทำไมเหรอ
ตอนนั้นอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าเรื่องไหนคะ
ไหนอ่ะพี่พี่เดียเคยฟังยัง
พี่เดียพี่เดียเคยเห็นแล้ว นี่ค่ะที่จริงอ่ะเรียกว่าอันนี้เป็นรถไฟเป็นรางใช่ไหมแต่อันนี้เป็นบันไดลิง้
เออมันเป็นบันไดลิง โอ my god
รอรางรอราง
คุณผู้ชมจะหาไหมเนาะ
อุ้ยใกล้มืดแล้วว่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปเอารางรถไฟขึ้นไปไหม ขึ้นไปแบบขึ้นไปพักผ่อนอะ นอนอะอะไรแบบเงี้ย
อุ้ย ไป
อีกนานแค่ไหน เอาไปขึ้นไป
เราไม่รู้ว่ายังนอนได้หรือเปล่านะ
มาเลย
อ้าวว้า
อ้าว
นะ
ขึ้นใหม่เลยโอ๊ยเอามือมาดิ
เพราะว่าก่อนของเราต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นโดยที่รถไฟอย่างเดียวเลย กฎของเราใช่ไหม
อืม ใช่แหละมั้ง
บ้านเราก็เป็นกฎของเรา
อ๋อคุณผู้ชม
อะไร
เราไปนอนกันก่อน
ไปกันเลยตอนนี้เราขึ้นนอน นี่ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน I love you.